สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาเจอกับแอดมินกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผมกัปตันนั่นเองนะครับผมนะในค่ายของ PG นะครับวันนี้ก็มีงบอยู่ที่700 บาทนะครับผมนะเกมนี้จะเริ่มต้นกันต่ำอยู่ที่4 บาทนะครับผมเริ่มสูงสุดของเขานะครับผมก็จะอยู่ที่400 บาทนั่นเองนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะไปที่ bet 12นะครับอัตราการจ่ายเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูกันคร่าวๆกันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราปั่นไปเลยดีกว่านะครับใน bet 12 บาทนี่แหละนะครับมาดูกันว่าตัวเกมนี้นะครับผมจะแจกให้เราหรือเปล่านะครับนะเป็นเกมที่เรียกได้ว่านะครับผมเป็นเกมที่ไหลมาดีมากๆเหมือนกันนะครับเกมนึงเลยนะครับจะมีตัวคูณให้นะครับผมนะมีตัวคูณให้นะครับโอเคนะครับผมเข้า scatter เลยนะครับนะปั่นแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเข้า scatter ทันทีเลยนะครับนะ10 free spin นะครับสูงตัวคูณสูงสุดจะอยู่ที่คูณ15นะครับผมแค่คูณ15ก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับนะนี่นะฮะ23 บาทไปนะครับมาดูกันว่า10 ครั้งนี้นะครับผมจะได้กำไรไหมนะครับนะต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่พลาดกันมา79 บาทนะครับคูณ6เรียบร้อยคูณ9ไปนะครับขอคูณ15หน่อยนะครับเรียบร้อยครับคูณ15เข้านะครับ นะครับผม241 บาทนะครับ big win กันเข้ามานะครับผมน่าจะไหลมาได้เยอะกว่านี้นะครับนะถ้าไหลได้เยอะกว่านี้น่าจะดีเลยนะครับ ไปฮะ คูณ5ไปนะครับผม คูณ6ครับ คูณ9ครับผม คูณ15มานะครับ นั่นแหละครับผม 2,790 ครับผมยาวๆครับ1,300 135 บาทครับ711 บาทนะครับโอ้โหนะครับผมอย่างสุดนะครับเพื่อนๆนะครับผมปั่นแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับนะเข้า big win ทันทีนะครับเข้า free spin นะครับผมสามารถทำกำไรได้ขนาดนี้แล้วนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่านะครับผมไม่อยากพลาดเกมแบบว่าที่จะแจกหนักๆขนาดนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับนะลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะคลิกลิงก์เข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับได้กำไรมา 4,000 แล้วเพื่อนๆนะครับทุน700เท่านั้นนะครับ นะแค่นี้ก็คุ้มแล้วเพื่อนๆนะคูณ9เข้าอีกแล้วนะครับ น่าจะคูณ15มาต่อนะครับโอเคนะครับผมจบ free spin 10 รอบไปที่นะครับ 4,172 บาทนะครับ นะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบว่าแจกดีมากนะครับนะไม่ใช่ว่าเพราะเกมหรอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆเลยว่านะครับผมค่าย PG นี้แจกหนักมากนะครับนะปล่อยแบบว่าปล่อยแบบแหลกเลยนะครับผมนะรีบโกยนะครับผมใครที่แบบว่าเป็นสายปั่นอยู่นะครับนะรีบไปโกยเลยแล้วกันนะครับผมอย่าพลาดนะครับผมนะตอนนี้ก็แบบว่าทางเว็บนะครับผมก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นโปร29 บาทฝาก29 บาทนะครับผมรับ100นะครับหรือว่าจะเป็นโปร100 บาทรับไปเลย100นะครับสูงสุดเลยนะครับ 1,000 บาทกันเลยนะครับนะครับผมเงื่อนไขยังไงนะครับเพื่อนๆสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมนะแอดมินไม่กัดแน่นอนนะครับผมแอดมินยินดีให้คำปรึกษาหรือว่านะครับเพื่อนๆอยากแบบว่าอยากเล่นเกมไหนอยากได้สูตรนะครับอยากได้บอทสล็อตอยากได้อะไรนะครับผมนะสอบถามกันได้นะครับผมสอบถามมาได้เลยนะครับนะแอดมินยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับนะหากเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็มาสมัครกันได้นะครับ มาเดี๋ยวปั่นต่ออีกสักนิดนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบว่าได้กำไรแล้วแหละนะครับผมอยากเล่นต่อนะครับเผื่อมันเข้าอีกนะครับนะถ้าเข้าอีกก็บอกเลยว่าคุ้มแหละนะครับ นะแต่ว่าถ้าไม่เข้านะครับผมก็อาจจะแบบว่าขาดทุนไปนะครับถ้าเราเล่นเบ็ดสูงๆนะแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมนะถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมถ้าได้กำไรแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับผมให้เลิกก่อนนะครับให้เลิกให้ถอนออกไปเลยนะครับนะแนะนำให้เลิกให้ถอนออกไปนะครับผมแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับผมนะสล็อตนะครับผมมันจะมีเวลามันจะมีแบบว่านะครับเมื่อมันแตกแล้วนะครับผมโอกาสที่มันจะหมุนมาแตกอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมมันต้องใช้เวลานานมากๆพอสมควรเลยนะครับนะอยู่ที่แบบว่าเพื่อนๆนะครับผมจะดวงดีแค่ไหนนะครับนะบางครั้งอาจจะว่าเข้าแล้วนะครับอาจจะเข้าอีกเลยก็ได้นะครับนะอาจจะเข้าติดกัน3ครั้งเลยก็ได้นะครับนะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมบอกเลยว่าเกมแจกดีมากๆเลยนะครับนะยิ่งตอนนี้เลยนะครับผมยิ่งช่วงนี้เลยนะครับผมจะช่วงสิ้นเดือนต้นเดือนกลางเดือนนะครับนะ PG นะครับผมจะปล่อยเกมมาแบบดีมากๆเลยนะครับนะคือแบบว่าเพื่อนๆสามารถทำกำไรได้ดีมากๆนะครับนะเพื่อนๆอยากได้รายได้เสริมก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาครับผม scatter จะลงมาอีกหรือเปล่านะครับ นะครับผมถ้าลงมาอีกนี่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับเอานะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเข้าเฉยนะครับ10 free spin กันอีกแล้วนะครับผมมาดูกันว่ารอบนี้นะครับผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับนะอาจจะเข้าแล้วเกลือก็ได้นะครับผมใครจะรู้นะฮะ ไปครับผม แต่ว่าเกม PG นะครับผมมันจะชอบเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมถ้าเข้าแล้วบางครั้งมันก็เกลือไปเลยนะครับนะแต่บางครั้งที่มันแจกมันก็แจกไปเลยนะครับนะอยู่ที่ดวงแล้วแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะเพื่อนๆนะครับผมมีทุนก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ นี่เลยนะครับได้ยังมา โอ้โหนี่ bet 16 บาทอะทุกคน ได้มาแค่ 84 บาทนะครับผม โอเคนะครับผมจบ free spin นะครับผม 10 ครั้งนะครับไปที่ 84 บาทนะครับ นะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังมีกำไรกันอยู่นะครับเอาทุนเข้ามาแค่ 700 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมก็มีกำไรแล้วนะครับผมไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจอยากเล่นนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย